เดี๋ยวน้องบอกเดี๋ยวผมรอแห้งก่อนนะครับยังใส่หูฟังไม่ได้ไม่พร้อมเล่นเกมได้ครับผม มีใครอยู่สุสานไหม มีนะครับไม่รู้ใครแต่โดนไล่อยู่นักเต้นปะนักเต้นนักเต้น Dancing Girl ป๊อกแป๊กโดนแล้วครับ ควรจะถ้าอยากให้เราช่วยควรจะจุกได้ประมาณเกือบเครื่องอ่ะเราซ่อมคนเดียวนะ ฮันเตอร์ไม่ได้ลุมนะครับ 91% ครับ โอเคมีเสร็จหนึ่งเครื่องครับ นักเต้นหญิงก็ล้มตามแล้วครับตอนนี้อยู่ไหนอะ 32% อ้าวพี่คิวขอโทษ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับ อีกคนนึงอยู่ไหนอะ นักเต้นหญิงนักเต้นหญิงมีใคร อ๋อ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเขาไม่สนใจเราเลย ทำได้คืออย่างเดียวคือซ่อมแล้วตอนนี้ บิน2ไม่กล้าไปลื้อเลย เดี๋ยวโดนรถชน นี่ไงไนท์บอทมาแล้วครับผม มีเครื่องไหนบ้างไม่มีจะเปิดใหม่แล้วเด้อ หมดแล้ว ฮันเตอร์2แล้วครับผม ต้องยอมแล้วล่ะจบละจบละช่วยได้แค่นี้ ปกติไม่ช่วยเนี่ย มี52อยู่ครับผม67อยู่ครับผม94ครับผมช่วยตอนใกล้เต็ม พูดไม่ออกอันนี้เราผิดจริง พูดไม่ออกเลยเรา ขอโทษทันทีเลย นักโทษเอ้ยนักแต่งเพลงออกจากเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ ไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้นครับ มัน จุดได้ห่วยจริงๆ เราเนี่ยแหละ ไปเปิดประตูสิครับผมไปเปิดท่อกัน ครับ เอ้า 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 ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครับผมวนรอบวนรอบวนรอบ ไม่รู้ครับอยู่ดีๆสาวน้อยก็ไม่ออก เขาทำอะไรอยู่อ่ะ เอาสาวน้อย วางกระดาษ หลอดเฉย